เกิดไฟป่าลุกลามอย่างหนักในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ประชาชนชาวซีเรียหลายร้อยคนต้องอพยพออกจากพื้นที่ เนื่องจากไฟป่าที่ลุกลามอย่างหนักในจังหวัดลาตาเกีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ถูกไฟไหม้ เป็นพื้นที่ป่าไม้ และพื้นที่เกษตรกรรมจำนวนหลายพันเฮกตาร์ด้วยกัน ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการควบคุมไฟป่าที่กำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากอุณหภูมิที่ร้อนจัดและมีลมแรง ไฟป่าซึ่งลุกลามมาเกือบตลอดทั้งสัปดาห์ เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลใหม่ของซีเรีย พยายามผลักดันการฟื้นตัวของประเทศหลังจากสงคราม และการคว่ำบาตรที่ยืดเยื้อมานานกว่าทศวรรษ โดยในหลายพื้นที่ยังไม่มีบริการสาธารณูปโภคพื้นฐาน นอกจากนี้ประเทศยังเผชิญกับภัยแล้งที่กินเวลามาอย่างยาวนาน น้องเดีย รายงานจาก News Around World ค่ะ